The Catcher in the Rye นะครับตอนเด็กๆเนี่ยใครเคยคิดที่จะหนีออกจากบ้านบ้างไหมครับ ผมเชื่อนะครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็คงจะไม่ได้หนีออกมาจริงๆหรอก แต่เราก็จะอดคิดไม่ได้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดวันนั้นเนี่ยเราตัดสินใจหนีออกมานะครับเอาเงินออกมาส่วนหนึ่งแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยตัวเองเนี่ยมันจะเป็นยังไงกัน นิยายเรื่องนี้เนี่ยจำลองภาพเหล่านั้นได้ดีเลยนะครับ มันเป็นเรื่องราวของ Holden Caulfield นะครับ เด็กมปลายหัวขบถที่ถูกไล่ออกจากโรงเรียนประจำ เขาก็เลยใช้โอกาสสั้นๆนี้เนี่ยหนีไปใช้ชีวิตในนิวยอร์กคนเดียวนะครับ โดยที่ไม่บอกที่บ้าน ซึ่งเขาก็เลยได้ลองทำอะไรหลายอย่างที่อยากทำเลยนะครับ ตั้งแต่แอบไปบาร์เหล้าไปสั่งเหล้านะครับ แต่ว่าก็โดนบริกรปฏิเสธอีกเพราะว่าอายุไม่ถึงก็เลยได้แต่นั่งดื่มโค้กก่อยๆอะไรแบบเนี้ยมีแอบไปขอผู้หญิงเต้นรำด้วยนะครับ แต่ก็โดนผู้หญิงจับได้ว่าเฮ้ยนี่มันเด็กน้อยนี่หว่า ก็เขินอายกันไป เคยถึงขนาดแอบไปซื้อบริการทางเพศด้วยนะครับ แต่ว่าตัวเองก็ไม่มีประสบการณ์ทำไม่เป็น จริงๆนี่มันเป็นเหตุการณ์เล็กๆในหนังสือเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งผมก็คงจะไม่พูดอะไรมากกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ spoil ใช่ไหมแต่ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยก็พยายามจะบอกนะครับว่าหลายครั้งเนี่ยผมว่าเราอาจจะเห็นตัวเองอยู่ในเรื่องนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราต่างก็เคยผ่านช่วงที่เป็นวัยรุ่นมา เคยผ่านช่วงที่ทำอะไรสุดโต่ง เคยผ่านช่วงที่ยับยั้งชั่งใจไม่ได้ว่าอันนี้มันควรทำหรือไม่ควรทำกันแน่ เราจะได้เห็นความคิดของเด็กคนหนึ่งที่หัวขบถนะครับ วิจารณ์โลกยังไม่เข้าใจโลกไปหมด เห็นตัวเองเป็นศูนย์กลางนะครับ อะไรที่มันผิดพลาดไปจากสิ่งที่เราคิดเนี่ยก็จะคิดว่ามันไม่ดีแล้วก็กร่นด่าบ่นอะไรแบบนี้ผมชอบ insight อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือความคิดที่อยู่ในหัวของตัวละคร ยกตัวอย่างเช่นเวลามีครูบ่นเขาเนี่ยเราก็อาจจะคิดในใจนะครับว่าเฮ้ยนี่ครูบ่นเรื่องนี้มา เจ็ดแปด แสนรอบแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวจะต้องบ่นอีกแน่เลยอ่านแล้วก็บ่นขึ้นมาจริงๆอะไรแบบนี้ครับหรือเวลามีแม่ของเพื่อนเนี่ยมาคุยกับเราเนี่ยเราก็จะชอบคิดนะว่าไอ้แม่แม่พวกนี้เนี่ยชอบคิดว่าลูกชายของตัวเองเนี่ยเลิศเลอ perfect มากทั้งที่จริงๆลูกชายของพวกเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ฉลาดเลยด้วยซ้ำนะครับโดยสรุปเนี่ยผมคิดว่านี่ก็เป็นนิยายที่ช่วยเติมเต็มประสบการณ์ที่หลายคนอาจจะขาดหายไปนะครับไม่มีโอกาสได้ทำแบบนั้นแล้วซึ่งจริงๆก็อาจจะไม่ควรทำนะครับหรือแม้แต่ถ้าเกิดคุณเคยทำผิดพลาดเหมือนกับที่ตัวละครเคยทำเนี่ยคุณก็จะเข้าใจนะครับว่าเฮ้ยคุณไม่ใช่คนเดียวนะครับที่เคยทำผิดพลาดอะไรเหล่านี้ไปตัวละครเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวแทนของคนที่เคยทำเรื่องผิดพลาดเหล่านี้แล้วก็ผ่านพ้นช่วงนั้นมาได้ในที่สุดนะครับ